สวัสดีครับพบกับนายเหมรชวนหิวนะครับเมนูวันหยุดอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะพาเพื่อนมากินอ่อมหมูนะครับมาดูวัตถุดิบนะครับอ่อมหมูมีอะไรมั่งนะครับ อันนี้พริกแกงเครื่องแกงเราตำไปแล้วนะครับมีตะไคร้ หอมแดงแล้วก็ พริกนะครับพริกจินดานะครับแล้วก็นี่หมูสันคอนะครับ แทรกมันด้วย อันนี้ ผักก็เป็นมะเขือเปราะอันนี้เป็นลูกน้ำเต้าเนาะ โทฟู ที่สำคัญนี่ครับ อันนี้อ่ะสำคัญมากเลยผักชีลาวนะครับ สำคัญมากความหอมความอร่อยอยู่ที่พริกชีลาว ก็เป็น บักบักผักใบแมงลักนะครับแล้วก็ต้นหอม มาดูเครื่องปรุงนะครับมีน้ำปลา น้ำปลาร้า เดี๋ยวเราจะ ใส่พื้นฐานด้วยเกลือนิดนึงแล้วก็เครื่องปรุงรสนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เอาพริกแกงลงไปผัดก่อนนะครับ ผัดให้หอมก่อน แล้วก็ใส่หมูเข้าไปผัด พริกแกงเราก็จะมี หอม แล้วก็ พริกจินดาแดงแล้วก็ตะไคร้นะครับตำโขลกตก พอหยาบๆนะครับ แล้วก็ผัดไปให้หอมก่อน ไฟเบาๆนะครับ เดี๋ยวมันคลุ้ง ใจเย็นครับวันนี้วันหยุดทั้งวัน ฝนตกอีกแล้วครับ ก็ได้เวลาจัดเมนูนะครับอันนี้เป็นข้าวเช้านะครับ กินสัก เกือบเที่ยงแล้วนะครับ นี่ใส่หมูลงไปนะครับใส่ไปผัด เพิ่มไฟหน่อย หมู จะเป็นหมูสันคอนะครับแทรกมัน เป็น ความชื่นชอบนะครับ เมนูนี้ผมถนัดมากเลยนะ จะบอกให้ ถนัดกิน <laughs> ก็จะ ใส่เกลือลงไปก่อนนะครับ พื้นฐานด้วยเกลือ อ่าพอหมูเริ่มสุกแล้วนะครับก็ เราก็จะจัดการน้ำล้างโคกนะครับ ใส่ลงไป เดือดแล้วครับเดี๋ยวเราก็ใส่ผักนะครับ น้ำเต้ากับมะเขือใส่ไปก่อน ให้เปื่อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาปรุงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มปรุงก่อนนะครับ ใส่ นี่ไปเลยนะครับ น้ำปลาร้า นี่ครับประมาณนี้ น้ำปลาร้าเสร็จก็ มีน้ำปลานิดนึง เพิ่มความอร่อยยิ่งยิ่งขึ้นด้วย ผงปรุงรสนะครับ ผงชูรส นี่ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ ก็สุกแล้วนะ <coughs> มะเขือกับน้ำเต้า นี่ครับลองดูนี่ น่ากินหรือยัง ขอชิมก่อนครับ ปรุงเสร็จก็ต้องชิมก่อน อืม อืมขาดปลาร้านิดนึง ความนัวได้แล้วนะครับ ปลาร้าอีกนิดนึง เราใส่ผักนะครับ อันนี้ ต้นหอม ใส่ถั่วพูด้วยนะครับ นี่ก็เป็น ใบแมงลัก ใบแมงลักนะครับ ใจความสำคัญอยู่ที่นี่ ผักชีลาวนะครับ แกงอ่อมจะสมบูรณ์ก็ต้องมีผักชีลาวนะครับไม่งั้น ไม่ใช่แกงอ่อมนะครับความคิดผมนะ มันจะหอมโดดขึ้นมาเป็นแกงอ่อมทันทีนะครับถ้าใส่ผักชีลาว โอเค เสร็จเรียบร้อย แกงอ่อมของเราวันนี้ได้กินข้าวแล้วนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ